ไม่เอาแล้วผมผมว่าผมย้ายครูออกดีกว่า
ดราม่ากันเลยนะครับ
ไม่ ทำจริงๆทำไมผอต้องมาใส่ร้ายหนูอย่างนี้ด้วยอะคะ
ก็
เห็นแก๊ง
ผ้าห่มอยู่ในรถ
แก๊งนางฟ้าไหมคะ
ครูเมย์
มีนักเรียนมาบอกครูว่าแก๊งนางฟ้าเนี่ยรักผ้าห่ม
ฮะ
อ้าวแกล้งนางฟ้าอีกแล้วเหรอ อ้าวแล้วทำไมครูเมย์ ไม่บอกผมตรงๆเลย ต้องขอโทษครูเมย์ด้วยเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกต่อกันแล้วกัน
ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้ว่าเธอเธอน่ะ
กลับกันดีกว่านะครับ
good boy เธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เชื่อว่าเพื่อนกับเพื่อนถ้าเธอยืนยันว่าเขาคือเพื่อน
อ้าวถึงกรุงเทพแล้วเหรอ
อะไรฮะ มาได้ไงฮะเนี่ย
ว่าแล้วทำไมต้องมีเสียงอยู่ข้างหลังอ่ะ
พี่เปิดประตูให้หน่อยเพื่อนหนูปวดฉี่ หนูอยากไปกรุงเทพ
เอ้า
หนูอยากไปจริงนะพี่ตาตั้นเนี่ยมาร์กี้ก็อยากไปใช่ไหมมาร์กี้ ใช่ไหมซันไบ
สันไล
โอ้
กลับโรงเรียนอะเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
โอ้ อืม
พวกคุณนะ วันนี้ก่อเรื่องอีกแล้วก่อเรื่อง
ไหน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 มาอยู่ตรงไหนกันมันอยู่ตรงไหน
ก่อเรื่องอีกแล้วนะวันเนี้ย
มันก่อเรื่องอะไรครับ
แกล้งครูเมย์ได้ยังไงเนี่ยวันเนี้ย
แล้วพวกคุณไปไหนกันน่ะ
ครูหาทั่วโรงเรียนแล้วหาไม่เจอ
ไหนไหนพวกมันไปตรงไหน
ใจเย็นใจเย็นพ่อคุณพ่อใจเย็นใจเย็น คุณพ่อใจเย็นเย็นคุณพ่อ
นะ ลงมาเลย
ดำ
ให้มันเรียนเลยมึงแหละ
นี่เลยคุณพ่อ
จัดการซะหน่อย อะไรวะ
เป็นยังไง นี่
ไม่ พ่อหยุดก่อนหยุดก่อน ให้สั่งสอนลูกที่บ้าน
เอาละเคลียร์กันนิดนึง
ให้สั่งสอนลูกที่บ้าน
เดี๋ยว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  กลัวอะไรเขาให้มาเรียนมันเป็นยังไง คุณก็เหมือนกัน พาไปไหนเนี่ย
ไม่คือ คุณหนูว่าคุณพ่อโมโห
แต่นั่นแน่ใช่ไหม
แม่ดูซะก่อนเลยนะฮะ
ใจสั่น
ใจเล่นดีว่ะเล่นดี
แต่กี้เหมือนเรื่องจริงผ่านจอเลยบอก
วิ่งกันวุ่นเลย
เออเหมือน
สถานการณ์แบบเฮ้ย
ใจสั่นมาก
ปัญหาของสังคมนะฮะ
สะท้อนให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการเฆี่ยนตีเนี่ยนะฮะไม่ไม่ไม่ควรใช้แล้วยุคนี้ใช้พูดคุยเข้าใจกันดี
อืมอืม อืม
ใช่
กว่า
อืม
ค่ะแบบตอนนั้นคือรู้สึกใจสั่นมากเลยอะค่ะแบบเห็นน้องเขาแบบ
ถูกไหม ครับ
ร้องไห้อื
ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรามาเอะใจตอนไหนอะ
ม
หนูเคยดูสารแบบสาระแนแบบบ่อยมากค่ะว่าเป็นแฟนคลับสาระแนเลย
อืม แฟนคลับสาระแนเลย
อ่า
ใช่ค่ะจนมาถึงวันนี้เราโดนเองก็คือจริงๆแล้วเริ่มเอะใจตั้งแต่ตอนเห็นกบแต่ว่าแบบก็ไม่ได้สงสัยอะไรจนแบบพอมาเจอคุณพ่อปุ๊บความสงสัยนั้นหายไปเลยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
เพราะคุณพ่อเขาแบบ
เออ
เฮ้ยลูกแบบเล่า
เอาจริงมาก
อ
อะไรอย่างเงี้
มาเล่
ืม
ยเราก็รู้สึกแบบ
นจริงเลยใช่ไหม
อืม
มามาเต็มมาก
คือหมายความว่าเห็นกบปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยมันต้องเกี่ยวกับพี่หอยแน่เลย
อืม
กบเขียวเขียว
เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่มีคอใช่ต้องเป็นสาระแนแน่เลย
อืม ต้องเป็นสาระแนแต่พอเจอหน้าไอ้พ่อไอ้นางฟ้าปั๊บ
กบ พ่อเด็กค่ะลืม
เรื่องจริงผ่านจอแวบเข้ามาเลยว่า
ครับเข้ามาเฮ้ย
อาจจะเป็นนั้นได้
อาจจะเป็นเรื่องจริงได้
ครับ
อ่
นะฮะ
ผม
า
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นเร้าใจน้องๆอยากไปกรุงเทพ
ฮะ
ใช่
อืม
แก๊งนางฟ้าอยากจะมาเฉิด
ค่ะ
แล้วเห็นเห็นอะไรอ่ะ
ฉาย
ใช่ค่ะ
แล้วรู้ว่าสาระแนคือเห็นใครฮะ
ตอนสุดท้ายที่ชี้
เห็นพี่เขาที่เสื้อเหลืองเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
เออ
คือหนูเคยใช่หนูหนูเคยดูสาระแน
จำหน้าได้เหรอ
อ๋
ดูช่อง
อ๋อ
อเป็นแฟนคลับไงเดี๋ยวนี้งานเราทำยากแล้วนะหอย
ใช่
คนติดตามมาเราต้องต้องหาตัวแสดงใหม่ๆเข้ามาใส่
ต้องหาแล้วฮะ
เออ
ต้องขอบคุณน้องก่อนดีกว่านะฮะ
เออนะฮะขอบคุณมากครับตาต้านะครับขอบคุณนะครัับ
ขอบคุณคร บ
อันนี้อ่าตาต้านี่เป็นแคนดิดแรกป่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
แคนดิดแรกของชีวิตใช่ไหม
อ่า
โอ้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมของพวกเราเพราะว่าเราจะทำอย่างเงี้ยกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดเนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ครับ ออกออกซิงเกิลเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้นครับ
มันจะไม่จบแค่นี้
อย่าออกซิงเกิลครับ
นะ
ไอ้ชินนี่ก็จะโดนอีกครั้งแล้วครับชินเนี่ย
เออเดี๋ยวเราว่ากันไปนะฮะแต่ว่า
ครับ ให้ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานนิดนึงครับ
ฝากผลงานค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับซิงเกิลที่สองของตาต้านะคะแก้เหงาหรือว่าเอาจริงค่ะก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองหกสองหกนะคะแล้วก็กดโทรออกค่ะหรือที่ iTunes Store ก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวคราวข่าวสารนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี ไอ ดี เลเบล นะคะก็จะเป็น Facebook ของทั้งค่ายเลยที่จะมีทั้ง Instagram Twitter แล้วก็เป็นทุกๆอย่างของตาต้าอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม ครับผม
โอเค
อ่ะเต็ม
นะฮะวันนี้
ฝากไว้ด้วยนะค
ที่
ขอบคุณมากขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
ะ
ตาต้านครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปนะฮะพอเห็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
เด็กๆนี่
อืม
ค่ะ
ยิปโซอยากจะฝากอะไรครับ
ก็เป็นช่วงสาระของสาระแนของพวกเรานะคะก็
อืม
ถูก
อยากจะฝากไว้เรื่องของเด็กๆและการเรื่องของการเลี้ยงดู
ครับ อืม
ว่าเหมือนเด็กๆความจริงแล้วก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเราปลูกดีตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแก้เขาตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่แย่ไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันง่ายกว่ายังไงก็อยากจะให้เลี้ยงลูกกันดีๆแล้วก็ปลูกฝังจริยธรรมเยอะๆค่ะ
โอ้โห
รักวัวให้ผูกรักลูกให้โน้ตสามครับ
ครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเค้กก้อนนี้เป็นงบประมาณที่นำมาพัฒนาประเทศชาติ แล้ว